หกแปด หนึ่งแปดหกสาม หนึ่งแปดหกสี่ อ่าหนึ่งแปดแปดเก้า แปดเก้าสอง หนึ่งแปดเก้าสอง หนึ่งแปดเก้าสาม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งถึงสองพันขึ้นไปเลยครับ
ลงไปเจิมรถ ทั้งหมดรอบบ่ายกี่คันนะ รอบบ่ายยี่สิบห้าคัน รอบเช้าสี่สิบสองคัน นะ
กัน
อ่า ท่านใดที่ หิวข้าวต้ม ข้าวต้มของเศรษฐีก็วันอาทิตย์ที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามัคคี ก็แล้วแต่ศรัทธาแต่หากท่านจะรับเป็นกองกอง ทางวัดตั้งไว้กองละ สามพัน บาท พระครูสุวรรณบุญยรักษ์เจ้าหลายอาราม มารับผ้าไตรนะครับแต่ศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้กับ ลอยกระทงกับทางวัดเดิมบาง นะครับตั้งแต่รอพักก่อนนะครับ
พระครูบาก็เลยเจิมให้แค่ฝ่ามือแค่นั้นกับเสกโฉนดที่บ้านนะนี่ใหม่ล่าสุดเลยเก็บใส่กรอบไว้นี่วันนี้ทุกคนที่มาเจิมฝ่ามือนี่มันบางเนี่ยอ้าวท่านก็ได้ปฏิทินไปปีใหม่นี่ใหม่ซิงๆเลยมีแจกที่วัดอยากขอพรเออท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณก็สีแดงดูดทรัพย์ดูดโชคลาภตอนนี้ผ้ายันที่พระครูบาทั้งสี่สีสี่แบบเนี่ย ที่อ้าวตกลงกันเองตกลงกันได้เราอยากจะมีไว้สักบานหนึ่งตอนวันนั้นที่ใส่กรอบไว้เออเราอ้าววิธีขอพรจากพยัญนะ สมมติว่าเรามีพยัญติดไว้หน้าบ้านเนี่ย เวลาเราจะขอพร
สองเก้าสี่ศูนย์ สองเก้าสี่หนึ่ง สองเก้าสี่ห้า สองเก้าสี่หก สองเก้าห้าศูนย์ สองเก้าห้าหนึ่ง สองเก้าห้าหนึ่ง สองเก้าห้าสาม สองเก้าห้าสี่ สองเก้าห้าห้า สองเก้าห้าหก สองเก้าห้าเจ็ด
เอออายุเฉย
เก้าหนึ่ง
ก็วางมือก่อนใครมีข้องใจค่อยวางต่อเออ
สามศูนย์เก้าสอง สามศูนย์
อ่าคุณแม่เก็บมือ อ่าอยู่เฉยอ่าชุดต่อไปแบมือก่อนนะใครมาครั้งแรกต้องได้ฝ่ามือเดียวก่อนอ่าน้องมาเลย
สามศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เก้าหนึ่ง
ไปทิ้งไว้ก่อนคนนี้ มา
สามพันสี่
ไปไปเลยอ่าคุณแม่วางมือก่อนเอามือมา อ่าคุณแม่วางมือก่อนเอออ่าแบแบนิ้วโอ้นิ้ว อ่านิ้วขึ้นมาอ่าโอเคเอาวางละ อ่าต่อไปก็เก็บมือเลยคุณน้องใครมีปฏิทินนำมาเลย อ่าชุดต่อไปเช็ดมือให้แห้ง อ่าคุณแม่เก็บมือเลยอ่าไม่มีปฏิทินก็จะไวเข้าเอาคุณพ่อเอาคุณน้องมา
ประกอบคลิปได้ไง อ่าเศรษฐี
อย่ายุกยิกไปให้พระครูบาลงปากกาแล้วห้ามยุกยิกนะ ให้พระครูบายกปากกาก่อนให้เก็บ อ้าวแบบดีดีวางไว้ เอาวางไว้ อ้าวเก็บเลย อ้าวชุด
ผูกสายสิญจน์มา สลับกันผูกช่วยกัน แล้วก็ผูกด้านนี้แหละด้านที่รัดมัน
จ๋า วางฝ่ามือก่อนคุณแม่เดี๋ยวไปอีกเอออ้าว อ้าวเตรียมเอออ้าวดีมาก อ้าว อ้าวชุดต่อไปคุณแม่